เออ เห็นบ่นี่
80ชีวิตได้มาเด้อ
88 คนพุ่นเด้อตัดซื้อออกเด้อ
ยายพากับมาเด้อยายพานั่น
โดยเฉพาะยาผ้าเลย ตัดซื้อออกก้อนโง่นะบ่มาหั่น
ยายพาประดามเนี่ยตัดออกเบิดขับมานั่น
ยาอาชีน้ำลุงยาอาชีน้ำ
ยาที่บ่ให้ล้ำเลย
เออมาให้ล้ำอยู่เอามาซอยกันน่ะ
มาเด้อคอยได้รับเครื่องส้นน่ะเด้อบัดนี้เด้อ
แอดบอกแอดมินน่ะมาเด้อ
เห็นบ่
ลงรอบล้ำหลายก็มัวน่ะ
ไอ้แน่ไอ้เปรี้ยวมาเบิดเลย
เออ นาน เขาบ่ได้ล้ำเขาบ่เป็นหยัง
มาเด้อหลายคนยกกันแล้วไว้ ไผมือน้อยก็หยิบกินหยิบกินไผมือใหญ่ก็ฮุบกินฮุบกิน
เมื่อเลี้ยงใส่เพิ่นได้เมื่อ ตัวเลี้ยงใส่เพิ่นเลยเดี๋ยวทาง
คนซอยบ่ได้ป่ะ
บ่ น่ะเลี้ยงคนละอันคนละเสากับเพิ่นนี่มาเลี้ยงพี่มาไอ้คนไหนมา
ไป
แล้วได้บ่ได้ล้ำได้เจ้า
โอ้ยร้อยพวงมาลัยจะเสร็จแล้ว
เปล่าเนาะ
เออพวงมาลัยเดี๋ยวเขาทาเขามาล่ำไหม
เดี๋ยวที่เจ้าขนผู้ละบ่เกินผู้ละ300ก้อนหรอกแล้ว
เออ
สันใหญ่
โอ้อยู่ในที่ร่ม โอ้มืดต้องอยู่ในที่ร่ม
เนียนครับ
88นางล้ำใส่ล้านทั้งที่
เข้าสู่ช่องแอน family นะ คุณลุงบอกว่าถ้าใครมาคนไม่ต้องลำนะ
ตัดซื้อออก
ตัดซื้อออก
ไม่มีอะไรล
นี่มันคือการแสดงนะ FC อย่าไป
บ่แสดงครับเอาอีหลีครับผม ขอใส่ซิทครับ ผม ขอใส่ซิทเป็นคนจัดเตรียมสถานที่ ผมขอตัดซื้อออกครับ
คือการแสดงนะทุกคนนะ
เอาเรื่องจริงครับ <laughs> ว่าแสดงครับเรื่องจริงครับ
การแสดงนะทุกคนนะ ป้าเดินเมื่อกี้เรียบเจาะดูไป
มาแม่
เดินก็ลองโตก็ลองหมด
ย่างไปย่างมาระวังเตะปักจกเด้อเพิ่นมาหั่น
เขาได้
แปลให้ฟัง
คิดแปลได้ว่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ FC เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ้าว
ครบแล้วนะครับ ยกก้อนสองก้อนก็เสร็จแล้วครับ
แม่นบอกก่อนสองก้อน
บอกแล้วคุณอีกก้อนสองก้อนแล้วก็จะไปแล้ว ดูเครื่องลุงนะครับดูช่องผมนะ
เอาใส่ข้างในน้ำแน่ขนาด
ใหญ่เตาใหญ่เตากระตุ้น
ไปฮอดเตาปูนมาสิบัดนี้
ไปตามปูนไปอย่าง
ไปไกลติ๊กแค่บ้านนี้มาเกลือแน่
เดี๋ยวบอกว่าเอาไปเอาไปพุ่นพูนมันไปเตาปูน
สวนจุนพูน
พิษหมด
เอาสิ
เอามาเคอค่อยแน่เจ้าย่านค่อยปะนั่นบ่
ลุงบ่อาบ
ค่อยคือเป็นคนใจดีอยู่
ลุงบ่อาบนะ
ลุงยานไม่ได้ล้ำเด็
ฮะ
ยานไม่ได้ล้ำ
ลูกยานบ่ได้ล้ำ
ว่ากับย่านบ่ได้ล้ำเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกคอยย่านบ่ได้ล้ำคอยเลย วางไกลๆหน่อย
โอ้ซื้อไอ้ลงน้ำไปเด้อไอ้ก็จะไปยืนยกข้างๆคนละ
ถ้ายืนเอาดอกไป
เออทำลายยืนเอาดอก เออเอาซื้อไอ้ลงน้ำไปเด้อ
ได้กับคนยิบซอยคนละได้ล้ำอยู่ดอก
เออยังไงคนอินซอยอยู่ ตัดซื้อยาผ้ากับยาชี้ออกเอาซื้อไอ้แทน
ย่าชี้ตัดคนแรกเลย
เออเดี๋ยวเอาแทนยาชี้เอง
ตัดแล้วออกยังไงแล้วให้ฟุกไปได้เท่า หัวล้นอยู่มันมาหับกูอยู่กับบางนู่นนี่แล้ว
เออ
ไปจักโมง
ปลุกตะเสาเล่นมา
ไปอยู่วะนี่เออว่ะ ฟุกไปได้เท่าเลย อาจารย์แล้วบ่ได้มา
ยาผ้าน่ะ
วัดกับบ่ไป
วัดกับบ่ไป
จมพร้อมที่ จังหันกูก็บ่ได้ไปหรอก
เพิ่นมานี่จะเพิ่นสิได้ลำจักโมง
แรง
5 โมงสิได้ลำบ่นี่
ไปทำนาคาอยู่
ทำนาค่าเบิดมือคนละก็กินทำนาค่านะ
โอ้ยไม่ได้ลงง่าย
แล้วขึ้นทำหน้าค่ะ
โอ้ไม่ได้ลงง่ายครับ
3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงกูเด้อขึ้นทำแม่นแท้แม่นแท้ผู้เฒ่าขึ้นไปนี่ แห้งพักดู เอาอย่าไปรับสิเจ้า
จ้า ขอเพลงมาด้วยนะจ๊ะ
มาแล้วคุณลุงมาแล้วเด้อคนย่าน ย่านคนย่านเด้อ
เป็นยังมืดจังอยู่
ขึ้นอีกยกไป
ไม่เห็นบ่ที่เขาให้ลงชื่อมีการบอกว่ากำลังกลับนะ
พยาพาไปขึ้นพระธาตุของเขาสุบนเอา ที่เป็นพระธาตุของทางคณะอุป ที่ สุดยอดบุรการ ที่เพิ่นบรรจุ
ปุ๊มาก่อนเพื่อนให้ปุ๊ลำก่อน
แล้วก็ดูหลวงปู่
ผมเป็นวันลำก่อนลุงให้ลำหลายรอบ
ลำก่อนลำหลายรอบด้วย
ไปดูไปดู น้อยพุทธบาทเรื่องนั้น
เออกับพูดละตอนนั้นก็ขึ้นไปกราบกับลุงอยู่เจดีย์ครับ เจดีย์หลวงปู่เสาอ่ะ
ว่าอันไหนบ่เป็นทางขึ้นทำนาคาได้
ไข่จะลูกฟังเอา
ปลายเนาะ
ไหนยันเห็นตูบ่
ผมเป็นยังผมบริษัทจริงแจกความมา
ว่าเขาแนมดูนั่น นะผม
ดาด้าเลยเร็ว
จะหมดแล้ว เปิดนี่แห้งยางดิ
ไม่มีแรงที่จะไป
ไปมาแล้ว เฮ้ย
ไปขึ้นมาแล้ว
ใจมาก
พี่แอนยังไม่ได้ไปบ่ทำนะคะ
ยังเลยค่ะ
ตอนนั้นอยู่ไหน
ข้างห้องขึ้นไปเอา
ยังไม่ได้ไปแม่ ไปแต่ลุงจิ๋ม
เจ้าว่าค่อยไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ค่อยไปผจญมาแล้วถ้ำนาคาน่ะ ยาดมเข้าไปเนี่ยจ่าเอ็มน่ะคลิปนั้นเป็นแสนเลยอ่ะ
อย่าดมอย่าดมดิ
ฮะ
ยังทำหน้าที่เลย
ขอเอาหน้าค่ายหลอดก่อน
ธนาคาร
ทำหน้าค่าอยู่บึงกาฬไม่คือทำหน้าที่
พอเฮ้ยที่ว่านี่หน้าที่หรือหน้าค่าที่เข้าไป
นาคา
แต่ว่าเขาเปิดมาอีกทำหน้าที่
ไม่เป็นไรเนาะยายนี่เนาะเราอยู่วังปู่ปริจิตร
เอาสายย่านเพิ่นก็ไปเบิดทุกทับลาไปเบิงไปขอ
ไม่ถ้าบ่ได้
ไปขอบารมี
ถ้าบ่ได้ไปก็อยู่วังปู่ปริจิตร
โอ้ถ้าบ่ได้ไปบางอย่างโอเคครับผมอ่ะนี่ครับผมคนมาช่วยกันนะครับคนตั้งแต่ฝั่งโน้นนะครับ ผม เพราะว่าเราจะจัดลานตรงนี้เป็นลานลำนะครับสำหรับเย็นนี้ 88 นางลำนะครับอ่ะเด็กหญิงดาด้ายิ้มดูยิ้มด้วยสวยโอ้ยเด็กหญิงดาด้าสวยแล้ว
สวยแล้วค่ะ
โตเป็นสาวแล้วนะครับ
กล้ายิ้มแล้ว
กล้ายิ้มแล้วนะครับ
ฟันแผลออกแล้ว
ฟันแท้ออกแล้วนะ จากที่แบบว่าฟันท่านได้ขึ้น ตอนนี้เป็นนางสาวดาด้าแล้วนะลุงเสียเอิญเด็กหญิงดาด้าไปได้ได้บาทนี่นางสาวเออน้องดาด้าเลย
น้องดาด้า
เออน้องดาด้า
น้องเอ๋ย
โอ้ยอิจฉาจังเลย
ไม่ใช่อันนี้นี่ครับผมคนช่วยกันนะครับผมกำลังพลเยอะนะครับวันนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันถ้าใครไม่มาก็คือตัดรายชื่อออกจากลำนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ